พี่แบงค์ พี่แบงค์มองอะไรอะ อย่าบอกนะว่าพี่คิดจะจกจะล้วงหนูอะ หนูอะ เป็นน้องสาวของแฟนพี่นะ พี่แบงค์อย่า พี่ผมช่วยด้วยพี่ผมช่วยด้วย
เออไอซ์ ไอซ์จอดข้างหน้าให้พี่หน่อยพอดีว่าพี่จะไปทำธุระแถวนี้
ได้ครับ
ไอซ์พี่ขอบคุณมากนะที่พาพี่ไปทานข้าวแล้วก็ไปช้อปปิ้งด้วย
ครับพี่บุ๋ม
ยังไงไอซ์ขับรถกลับบ้านดีๆนะ มีอะไรเหรอไอซ์
พี่บุ๋มครับ เราก็ รู้จักกันมานานแล้ว และอีกอย่างหนึ่งที่ผ่านมาผมก็อยู่กับพี่ตลอด พาไปนู่นไปนี่ ผมมีเรื่องอยากจะบอกพี่อะครับ
เรื่องอะไรเหรอคะ
คือผม รักพี่บุ๋มครับ
ไอซ์ ไอซ์รู้ตัวไหมไอซ์พูดอะไรลงไปเนี่ย ที่ผ่านมา เราไปไหนมาไหนด้วยกัน พี่คิดกับเราแค่พี่สาวกับน้องชายแค่นั้นเอง
แต่ว่า ผมไม่ได้คิดกับพี่แค่พี่น้องนะครับ ผมรักพี่ ที่ผ่านมาผม support พี่มาโดยตลอด ผมพาไปกินข้าว พาไปดูหนัง ผมขาดตกบกพร่องตรงไหน หรือผมไม่ดีตรงไหนครับพี่บุ๋ม
พี่จะบอกว่าไอซ์ดีทุกอย่างนะ เวลา ไอซ์พาพี่ไปทานข้าวหรือว่าไปช้อปปิ้ง พี่มีความสุขมากเลย พี่ไม่อยากให้เราคิดแบบนั้น และพี่อยากจะบอกเราว่า พี่มีคนคุยแล้ว
คนคุยเหรอครับ อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว แต่ ไม่เป็นไรครับ ถ้าวันหนึ่ง ที่เขาคนนั้นทำให้พี่เสียใจ กลับมาหาผมนะครับ ผมจะรอ
ขอบคุณมากนะไอซ์ที่ไอซ์เข้าใจพี่ และดูแลพี่ตลอดมา แหม่ม วันนี้พี่ไปข้างนอกมา พี่ได้ของมาฝากแกด้วยนะ ว่าพี่แบงค์ก่อนสิ
พี่แบงค์หวัดดี
สวัสดีครับ
แหม่ม ทำไมแกไหว้แบบนั้นล่ะ
ก็หนูไม่ชอบอ่ะ
ไม่เอาไม่พูดแบบนั้น
ไม่เป็นไรครับ ถ้างั้นผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะ
พี่แบงค์ อย่าเพิ่งกลับนะคะ เราไปข้างนอกมาเหนื่อยๆ พักดื่มน้ำก่อน เดี๋ยวหนูไปเอาน้ำมาให้ดื่มนะคะ
พี่แบงค์จะล้วงจะจกหนูอะพี่บุ๋มช่วยหนูด้วยหนูกลัว
แม่มมันเกิดอะไรขึ้น
ก็พี่แบงค์อะสิ อยู่ดีๆก็มาล้วงมาจกหนูอะ
เฮ้ยพี่แบงค์ ทำไมพี่แบงค์ทำกับน้องสาวหนูแบบนี้อ่ะ
เออบุ๋ม ใจเย็นๆนะ พี่ไม่ได้ทำอย่างที่แหม่มพูด
พี่เป็นผู้ชายหรือเปล่าอ่ะพี่ทำพี่ก็ต้องกล้ารับสิ
แหม่มแต่พี่ไม่ได้ทำนะ บุ๋มพี่ไม่ได้ทำจริงๆ
พี่แบงค์ไม่ต้องพูดภาพมันก็ฟ้องอยู่แล้วหนูน้องสาวหนูสิหัวก็ยุ่งเหยิงเสื้อผ้าก็หลุดลุ่ย
เห็นไหมพี่บุ๋ม หนูบอกแล้วว่าให้พี่อ่ะคบกับพี่ไอซ์เพราะเขาทั้งหล่อทั้งรวยทั้งเป็นสุภาพบุรุษ ไม่ได้เลวเหมือนพี่แบงค์อ่ะ
ยังไงพี่ก็ต้องเลิกเพราะพี่แบงค์ทำตัวแบบเนี้ย แกไม่ต้องกลัวนะแม่ม พี่มีหลักฐานเอาผิดพี่แบงค์
หลักฐานอะไรล่ะจ๊ะพี่
ก็พี่อะติดกล้องวงจรปิดอยู่ตรงนั้นไง แหม่มไม่ต้องกลัวนะ ยังไงเรื่องเนี้ย พี่จะไม่ยอมเด็ดขาด นี่แกดูนี่
พี่แบงค์ พี่แบงค์ขยับมานี่หน่อยสิ
มีอะไรล่ะครับ
พี่แบงค์อะ เลิกยุ่งกับพี่สาวหนูได้ไหม หนูอะอยากให้พี่หนูคบกับพี่ไอซ์เพราะเขาทั้งหล่อทั้งรวย เป็นสุภาพบุรุษ ดีไปซะทุกอย่างเหมาะสมกับพี่สาวหนูมากกว่าพี่อะ พี่บุ๋มพี่บุ๋ม
อะไร
พี่บุ๋มพี่บุ๋ม
อะไรแหม่ม แหม่มปล่อยนะ
พี่บุ๋มช่วยหนูด้วยพี่บุ๋ม
แหม่ม แหม่ม
พี่บุ๋มช่วยหนูด้วยพี่บุ๋มช่วยหนูด้วย
อุ้ย อุ้ยแหม่มแหม่มแหม่มปล่อย
พี่บุ๋มช่วยหนูด้วย
เฮ้ย แหม่ม นี่มันเป็นแผนของแกนี่ แกสร้างเรื่องและโยนความผิดให้พี่แบงค์ แหม่มแกทำแบบนี้ทำไม
โอ๊ย หนูเป็นคนทำเองแหละ ก็หนูอะ ไม่ชอบพี่แบงค์ หนูอยากให้พี่ คบกับพี่ไอซ์มากกว่า เพราะพี่ไอซ์อะเขาทั้งหล่อทั้งรวย เขามีพร้อม มากกว่าพี่แบงค์อะ
พี่เข้าใจความหวังดีของแหม่มนะ แต่เรื่องความรักอะให้พี่ตัดสินใจเอง แต่แกก็ไม่มีสิทธิ์มาสร้างเรื่องและโยนความผิดให้พี่แบงค์แกขอโทษพี่แบงค์ซะ
โอ๊ย ขอโทษ
ขอโทษดีๆสิ
ขอโทษค่ะ
พี่แบงค์คะ หนูก็ต้องขอโทษพี่แบงค์ด้วยนะคะ ที่ฟังความน้องสาวข้างเดียว
บุ๋ม พี่เข้าใจบุ๋มนะ แต่พี่อยากจะบอกบุ๋ม พี่ไม่เคยคิด ที่จะทำอย่างที่แหม่มพูด